สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการเช็คยอดเงินของ ais นะครับแบบเติมเงินนะครับผมแบบซิมเติมเงินนะครับก่อนอื่นให้กดรหัสที่ ดอกจันนะครับ121นะครับ สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ พอกดโทรออกนะครับเขาก็จะขึ้น มาเป็น ยอดเงินนะครับแล้วก็วันหมดอายุของซิมนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครกำลังอยากดูเช็คยอดเงินของเครือข่าย ais นะครับ กดรหัสตามนี้นะครับเราก็จะเห็นยอดขึ้นมานะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็รู้แล้วว่ายอดเงินเราเหลือเท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปวันนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกริ่งกันด้วยนะอาจจะไม่ได้พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผมส่วนคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ